สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาอ่า ตัดต้นกล้วยนะคะไปให้น้องช้างได้ทานกันนะคะ นู่นนะนุ้ย วันนี้เราก็ได้ต้นกล้วยไปให้ลูกๆได้ทานกันนะคะ อืมต้นใหญ่มากแบกไม่ไหวอะพ่อควาน <laughs> ปุ้ยช่วยไม่ได้นะ <laughs> ปุ้ย ยกของหนังไม่ได้นะก็จะเป็นนุ้ยหมดเลยนะคะมาเป็นเพื่อนนะคะ ก็ในหมู่บ้านเรานี่นะคะก็ มาตัดนะคะก็ อยู่ไม่ไกลนะคะ ท่าน เครือนี้แบบยาวมากนะคะ โอ้ หมดแล้วบ่ เออ เดี๋ยวนับอ่าเดี๋ยวยกกล้วยก่อนนะคะ ตัด อ่าต้นกล้วยนะคะวันนี้ก็จะมีต้นกล้วยให้พี่สร้อยอีกนะคะ นี่นะคะเราไปตัดมาแล้วนะคะ เออนะคะมี กล้วยด้วยนะคะ ก็กำลังจะสุกนะคะ วันนี้ได้กล้วยนะคะเป็นอาหารมาให้พี่สร้อยขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะดังๆก่อนดังๆดังๆอีก หอมแก้มด้วยเอา เสียงดังฟังชัดมากนะคะ อันนี้จะได้ทานต้นกล้วยอีกหนึ่งวันนะคะ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะติดตามเป็นกำลังใจให้พี่สร้อยเพชรอ่าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ